น้อมกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง กราบสวัสดีพี่น้องสาธุชนญาติมิตรกัลยาณมิตรที่เคารพรักเช่นเดียวกันทุกท่านนะครับกระผมดีเจมหาเอกนะครับ วันนี้ขออนุญาต กราบเรียนเชิญพี่น้องสาธุชนที่เคารพ ไปร่วมเติมบุญใหม่ไปร่วมใส่ใจบุญเก่าในโอกาส การประพฤติปฏิบัติธรรมนำจิตของเราให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับทุกวันอาทิตย์ ที่ลานธรรมวัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษม ถนนเลียบวารีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ ดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน นะครับพุทธศาสนิกชนพี่น้องกัลยาณมิตร ได้หาโอกาสไปประพฤติปฏิบัติธรรม ในวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมกิจกรรมก็จะเริ่ม ทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณ 8:30 น.จนถึง 4 โมงเย็น เราจะสมาทานศีลแปด ในการปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ช่วง 4 โมงเย็น ก็จะมีการลาศีลแปดกลับบ้านดังนั้นขอกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับแล้วก็พบกันที่ วัดทรัพย์สโมสรทุกวันอาทิตย์นะครับกราบสวัสดีครับ
เดือนหกแรม8ค่ำต้นศกพุทธศาสตร์ได้8วันนั้น หลังจากปรินิพพานโศกสุดสันนาที่นี้นา มกุฏตพันธนาเจดีย์เมืองกุสินารามันลากษัตริย์พร้อมหน้ามหาชนมาเข้าร่วมพิธี ทำสักการะพุทธสรีถวายอัคคีในคราวนั้น เถระผู้เป็นประธานคือมหากัสสปานี ครั้นเสร็จทรงสักการเพลิงทิพย์พลันก็เกิดทันทีสังเวชนักแก่ผู้ที่เข้าถึงธรรมอรหันต์กัน อันผู้ไม่สูญสิ้นจากอาสาวะ เพลอสติทุกขังแสนโทมนัสโศกสัน ต่างรำให้หา สิ้นสมปดีตามกันโอ้พระสองพ้นโลกนั้น จบกิจแล้วไม่หวนมา ยังคงเพียงพระพุทธธรรมทางถึงอมตะเท่านั้น พุทธานุสติกันสืบรังสรรค์มุ่งมั่นศึกษา พระธรรมโน้มประพฤตินำเผยแผ่พิทักษ์กันนา ฝึกตนสร้างบุญคุณค่าอย่าหลงโลกาเสียชาติกันเลย อันผู้ไม่สูญสิ้นจากอาสาวะ เพลอสติทุกขะ แสนโทมนัสโศกสัน ต่างรำให้หา สิ้นสมปดีตามกันโอ้พระส่องพ้นโลกนั้น จบกิจแล้วไม่หวนมา ยังคงเพียงพระพุทธธรรมทางถึงอมตะเท่านั้น พุทธานุสติกันสืบรังสรรค์มุ่งมั่นศึกษา พระธรรมโน้มประพฤตินำเผยแผ่พิทักษ์กันดาฝึกตนสร้างบุญคุณค่าอย่าหลงโลกาเสียชาติกัน เลย